นุทินเป็นพลเรือน คุณอนุทินเป็นนักเลือกตั้ง เป็นนักการเมือง เพราะฉะนั้นบริบทในเกมเพื่ออิงแอบกับกองทัพและมอบหมายภารกิจให้กองทัพนั้น คุณอนุทินทำอยู่เรื่องหนึ่งประกาศชัดครับ แนวทางการป้องกันประเทศ เราฝากอนาคตไว้กับทหารและแม่ทัพภาคที่สอง
ครับ
เพราะฉะนั้นปฏิบัติการแบบนี้จะทำให้การทำงานร่วมกับเหล่าทัพคล่องตัวไม่มีแรงกระแทกครับ
และด้านหนึ่งฮะนอกจากการไปเยี่ยมชายแดนให้กำลังใจทหาร และก็แนวทางชัดเจนว่าจะไม่เปิดด่าน และบางส่วนบางพื้นที่จะทำรั้วถาวรด้วยซ้ำไปเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่ 6 และมาวันที่ 7 เนี่ยก็คือเงินเยียวยาผู้ประสบภัย 7 จังหวัด ต้องบอกว่า
นี่
เงินเยียวยานี้ไม่ได้เกิดขึ้นครม.ไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้นะเกิดขึ้นในสมัยสิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
ครม.ชุดก่อนใช่ไหมพี่โอ แต่ว่าเงินเนี่ยต้องบอกว่าเงินมาจ่ายตอนรัฐบาลนี้นะ จ่ายล็อตแรกเนี่ยวันที่6นะ6เนี่ย6ตุลาจ่ายไปแล้ว
6 ตุลาครับ
แล้ววันนี้จ่ายล็อต2อีก
ครัวเรือนละ 5,000 บาทครับ
5,000 บาทในส่วนที่แบบอยู่ต่อเนื่องกัน7วัน ส่วนถ้าต่ำกว่านี้ก็ 2,000 แต่ส่วนใหญ่ 5,000 บาทนั่นแหละ
ครับ
พี่โอเราคุยถึงเรื่องว่าชายแดนเนี้ยบ้านใหญ่จะเปลี่ยนยังไงเขาดูดิเนี่ยชายแดนเนี่ย
พี่ วีดูนะพี่วีดูนะเอา 315,000 ครัวเรือน
ครับ
ไม่ต้องคูณไกลครับคูณ3พอ
คนถาม
คูณ 3อ่ะ
และอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้
3 3 9ปาไปล้านกว่าคนนะครับ
เนี่ยพี่โอ
เพราะฉะนั้นบริบทในการจ่ายเงินมีผลต่อเซนติเมนต์และความรู้สึกของประชาชนครับ
เนี่ยเฉพาะที่โอนใน3จังหวัดแรกเมื่อวันที่ 6เลย
เท่าไหร่นะ
เนี่ย
147,000 ครัวเรือนครับ
100,736 ล้านบาทอะ ต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ย 5,000 บาทเนี่ยจะเรียกว่าซื้อเสียงล่วงหน้าหรืออะไรแต่เงินเยียวยานี้มีประสิทธิภาพมากนะเขาบอกว่าตอนที่น้ำท่วมอ่ะที่เงินอะไร
ใช่
9,000 ตอนนั้นคนอินมากนะ ไอ้นี้ก็เหมือนกันคือประสบภัยจากปัญหาไทยกัมพูชาเสร็จแล้วได้เงินเยียวยา
ใช่ แต่มาจ่ายในยุคนี้แหละ
5,000 บาท มาจ่ายยุคนี้ <laughs> จ่ายยุคนี้
ต่อประเด็นต่อมานอกเหนือจากชาตินิยมการประกาศตนว่าฉันจะยุบสภาเมื่อฉันพร้อม
นี่
31 มกราคม 2569 เป็นหนึ่งในพันธกิจที่ต้องเร่งสร้างงานเพื่อเป็นกระดานหกไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งขยับตัวเลยครับ
ครับ 4 เดือนต้องบอกว่าโอกาสเกิดพรรคใหม่ๆเนี่ยความสำเร็จจะน้อยมาก
ยาก
และก็การเคลื่อนนะถ้าแบบไม่เริ่มเคลื่อนแต่ตอนนี้นะฮะจะลำบากเพราะภูมิใจไทยก็ไปไกลแล้วตอนนี้โดดบ้านใหญ่ ว่าจับตาของเพื่อไทยจะยกเครื่องอะไรบ้าง
พี่เวดูวันเกิดที่บุรีรัมย์ดิ
ฮะ
พลึบคนไปพลึบมันสะท้อนเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
แม่เหล็กกำลังทำงานครับ
ครับ
ต่อมา
เป้าหมายการเลือกตั้ง
การเลือกตั้งในเดือนมีนาเนี่ย ภูมิใจไทยประกาศตนครับ ต้อง120ที่นั่งครับ
ขั้นต่ำนะ
ขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองในการเลือกตั้งรอบนี้เลยครับ
ขั้นต่ำ 100คำถามว่าถ้าสมมุติว่า
ขั้นต่ำนะ
ภูมิใจไทยสามารถเกิน100ได้และอยู่ระดับ120เนี่ย และมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสูตรของรัฐบาล สูตรของ4+4เนี่ยในนามภูมิใจไทยจะเป็นแบบไหน
สูตรแรกน้ำเงินพรรคดูดพรรคระดับกลางพรรคเล็กเข้ามาเป็นพันธมิตรและก็อาศัยหลงกลเธอแล้วทำไงได้สายส้มเข้ามาสนับสนุน
เมื่อกี้พี่ร้องเพลงเหรอ
เสียงเกินเลย ใช่ <laughs> ก็หลงไปแล้วไงก็ต้องมาร่วมกันอีกรอบหนึ่งไงพี่วี
เอาเลย น้ำเงินพรรคระดับกลางเช่นกล้าทำ
กล้าทำ คุณดูนะมีกล้าทำมีชาติไทย
กล้าทำแหละ จะไทย
ยังมีอยู่นะ สายอนุรักษ์นิยมรวมตัวกันได้หมดครับ
เพราะฉะนั้นสูตรแรกเนี่ยน้ำเงินกับส้มยังจับมือกันต่อไป
ถูก
ตอนนี้ส้มโหวตให้ท่านนายกอนุทินต่อไปมาจับเป็นรัฐบาลเลย
โอ้โห
สูตรนี้น่าสนใจซึ่งสูตรนี้
สบาย
4 ปีข้างหน้าสูตรนี้ แดงจะฝ่ายค้าน
เมื่อฉันเป็นแกนส้มก็เป็นฝ่ายสนับสนุนครับ
เป็นฝ่ายค้านสูตรนี้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนผู้ชมลองประเมินแล้วกันต่อไปเนี่ย น้ำเงินถ้าไม่พลาดเป้าเนี่ย ถ้าได้แบบระดับ100ต่ำ100หรือว่าต่ำกว่า100สมมุตินะ
ครับ
มันจะเป็นสูตรนี้ แดงบวกส้มฮะ
ผสมกับพรรคเล็กครับ
ผสมพรรคเล็กอะแดงบวกส้มผสมพรรคเล็กนะ
เอาคุณผู้ชมประเมินเองว่าโอกาสแดงกับส้มผสมพรรคเล็กเกิดขึ้นได้ไหม ผมว่ายาก
เพราะปัญหาคือแดงถ้าไม่ยกเครื่องใหญ่โอกาสต่ำร้อยถ้าแดงต่ำร้อยเนี่ยโอกาสที่จับมือกับส้มเนี่ยน้อยมาก
น้อยมาก
สูตรนี้มีความเป็นไปได้สูง
ครับ
สูตรนี้มีความเป็นไปได้น้อยและสูตรที่มีความเป็นไปได้มากก็เช่นกันนะ
ครับ
มากนะ
ครับ
สูตร1กับสูตร3มีความเป็นไปได้มากนะ น้ำเงินแดงพรรคกลางและพรรคระดับเล็กนี่สูตรนี้เลยน้ำเงินแดงพรรคระดับกลางระดับเล็กกรณีนี้คือน้ำเงิน120ขึ้น
นี่ ครับ
แดงต่ำร้อย แดงต่ำร้อยนะจับกันอีกทางการเมืองอย่าเพิ่งสรุปว่าสิ่งที่โกรธแค้นในวันนี้จะไม่ดีขึ้นไม่ดีกันในวันหน้า
ครับ ต่อ
กรณีของน้ำเงินแดงระหว่างคุณอนุทินกับเพื่อไทยมีให้เห็นแล้วเพราะน้ำเงินแดงพรรคระดับกลางระดับเล็กเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากสูตรนี้
แนวโน้มต่อไปพรรคภูมิใจไทยจะเดินหน้า ต้องมีพรรคเครือข่ายครับเครือข่ายที่จะเป็นพันธมิตรในการเดินเกมต่อไปเพื่อเป็นรัฐบาลอีก4 ปีนั้นจะอยู่ภายใต้โจทย์ว่ากล้าทำทำงาน
เมื่อกี้บอกแล้วฮะสูตร3 เนี่ยอันนี้คือสูตร3ขยายเห็นถ้ากรณีของ
เห็นไหม ใช่
ส้มเนี่ยเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งมีโอกาสมากเหมือนกันนะ
ใช่
ภูมิใจไทย120เพราะนั้น ขออีก100 130 250แล้วกันนะขั้น
โอ้สบาย
เกินครึ่งนะ
ใช่
มาจากไหนบ้างก็มาจากเพื่อไทยมาจากกล้าทำมาจากชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนา
เอายืนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนส้มก็เป็นฝ่ายค้านอันนี้คือสูตร
สุด
4+4 อีกสูตรหนึ่งที่น้ำเงินกับแดงเนี่ยจับมือกันนะโอ้
ประเด็นตอนนี้จับตาให้ดีนะครับพรรคภูมิใจไทยกำลังขยายปีกจากระดับ รอง อันดับ3ขึ้นมาเป็นพรรคที่มีชิงโควต้านายกรัฐมนตรีในรอบต่อไปเป็นเบอร์หนึ่งได้หรือไม่รอดูกันเพียงแค่4 เดือนครับ
เขาบอกว่าสูตรความสำเร็จ4+4 ชนะการเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลอีก4 ปีใน สมัยหน้าเลือก ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภูมิใจไทย อาจจะต้องมีมากกว่า คุณอนุทินชาญวีรกูลส่วนจะเป็นใครเขาบอกว่าให้ ดูในทีมเศรษฐกิจชุดนี้แหละ3 คนน่ะน่าจะมีสัก2 คนน่ะติดโผโอ้โหนี่น่าสนใจนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
แต่สิ่งที่ไม่น่าสนใจคือเหตุการณ์ทางภาคใต้ตอนนี้เกิดความไม่สงบอย่างต่อเนื่องเขาบอกว่ามีกลุ่มคนบางส่วนกำลังท้าทาย กองทัพใช่ไหม เบรกหน้าครับ
เหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กำลังขยายวงจากว่าด้วยเรื่องของการต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดนมาเป็นเรื่องของการช่วงชิงเพื่อผลประโยชน์กำลังท้าทาย อำนาจการจัดการของกองทัพทั้งหมดครับพี่วี
ต้องบอกว่าถ้าบอกว่าท้าทายกองทัพเนี่ยกองทัพในยุคนี้ใครกุม ใครกุมคำถามคือใครกุมอ่ะมาดู
ใครคุมมาดูปฏิบัติการล่าสุดครับมีการปล้นทองได้ทองไป36ล้านกว่าบาท
นี่ ตกลงกี่บาททองฮะ
เขาบอกว่าเขามีทองที่เก็บอยู่ทั้งหมด600กว่าบาท
อ๋อ
แต่ได้ไปยกแผง 300คิดเป็นเงินก็คือตกประมาณ
โอ้ แต่ว่าถือเป็นการดำเนินการหรือว่าการปฏิบัติการที่อุกอาจที่สุด
36 ล้าน อาจ ใจกลางเมืองครับที่ห้างบิ๊กซีครับ
ครับ คนร้ายวางแผนไว้เป็นอย่างดีแยกการทำงานออกเป็น3กลุ่ม
กลุ่มหนึ่ง
ครับ
ทำหน้าที่ปล้นรถยนต์กระบะของชาวบ้าน2คันมาใช้ก่อเหตุมี5คน
โอ้โหนี่
กลุ่มที่2ทำหน้าที่บุกปล้นร้านทองที่บิ๊กซี
อ๋อที่เข้านี่นะ
จัดการจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด
20 10 คน
10คนครับ
นี่นะ
ชุดที่3ทำหน้าที่วางระเบิดตามจุดต่างๆเพื่อเบี่ยงเบนการ ความสนใจและสร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
นี่เกือบ20 คนเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่
ทั้งหมดเนี่ยเหตุการณ์ปฏิบัติการทั้งนี้มีคนร้ายราว 19-20 คนครับ คนร้ายบุกปล้นทองหลบหนีไปเส้นทางสาย อำเภอแว้ง
ครับ
นะครับเพื่อ หนีตามช่องทางธรรมชาติไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
โอ้
มีการตรวจว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้น2ครั้ง
ครับ
ขณะที่กลุ่มคนร้ายหลบหนี ระเบิดลูกที่ 1ติดไว้ที่เสาไฟฟ้าเกาะกลางเส้นทางสุไหงโกลกสุไหงปาดีห่างจากบิ๊กซี
ครับ โอ้นี่
4-5 กิโล
วางแผนอย่างดี
ชุดที่2พี่วี
ครับ
อยู่ในซอยชุมชนโต๊ะลือเบซอย6ห่างจากบิ๊กซี1 กิโลครับ
โอ้นี่คือรู้เลยถ้าตามมาเนี่ยจะโดนอะไร
เบี่ยงเบนความตัดสินใจครับ
ครับ
สถานการณ์ที่มีการทำเป็นขบวนการเหล่านี้ ท้าทายกองทัพมากพี่วีเพราะอะไร มีการวางแผนพอสมควรมีการจัดหาอาวุธยานพาหนะ
ครับ
มีการดูทางหนีทีไล่
ชัดเจนมาก
มีจังหวะปฏิบัติการและใช้รถที่ก่อเหตุไปช่วงชิงมา ต่อมา มีการเปลี่ยนทีมจากอาศัยช่องว่างพอดี ที่กองทัพบกอาศัยบุคลากรคือรองแม่ทัพภาคที่2ก้าวเข้ามาเป็นแม่ทัพภาคที่4อยู่ระหว่างการถ่ายโอนช่องว่างทางกำลัง
ปกติถ่ายโอนเขา ไม่มีรอยต่อไม่ใช่เหรอ
ไม่ smooth ครับ
ไม่ smooth นะเพราะเหมือนคนละทีม
ไม่ smooth พี่วีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับแม่ทัพภาคที่4พลโทนรทิพย์โพยนอกเนี่ยแม่ทัพภาคที่4เนี่ยไปเยี่ยมผู้นำมุสลิมอ่ะ
ครับ โอ้
คนดูที่เกิดรอยต่อช่องว่างในกระบวนการทำงาน
จังหวะ อันที่สี่ล่ะ
ปฏิบัติการเสร็จเก็บสิ่งของ ปิดประตูหนีจุดผ่านแดนเลย
ดูง่ายนะ
ง่ายไหม
ดูง่ายอ่ะอันที่ห้าน่าสนใจที่ต้องวิเคราะห์ต่อเนี่ยเป็นการท้าทายแม่ทัพภาคสี่คนใหม่ไหมว่าจะสามารถติดตามจับกุมได้หรือไม่
ได้หรือไม่
โอ้ท้าทายนี่เลย
ไม่ใช่เรื่องตำรวจอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องทหารที่ปฏิบัติการดูแลความสงบตามชายแดนครับ
เหตุผลเมื่อกี้ที่พี่พูดอ่ะ
เนี่ย กดดันใครกดดันแม่ทัพภาคสี่ไม่พอกดดันพลเอกพนาแคล้วปอทุกผบ.ทบ.
ครับ แคปบอกทุก โอ้นี่
ครับ
สาเหตุ
ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้ที่ปฏิบัติการเนี่ยมันมีช่องว่างเพราะเดิมเนี่ยลูกหม้อทัพภาคที่สี่ไม่มีขึ้นเลยครับ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยครับมีขึ้นคนเดียวจากรองแม่ทัพไปเป็นแม่ทัพน้อย ที่สี่ครับ
ก็บอกครั้งนี้คือข้ามห้วยมาใช่ไหม
ใช่
โอ้
บินมาจากอีสานเข้ามาทำงานที่ชายแดนภาคใต้
ครับ
ในสถานการณ์ที่มีความรุนแรง
ไหม
เขาอาจจะอาศัยจังหวะนั้นนะแต่ก็ต้องให้เวลาให้กับท่านแม่ทัพท่านใหม่นะเพราะวันนี้เพิ่งวันที่7เองท่านเพิ่งรับหน้าที่เป็น7วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผบ.ก็จะลงพอหลังจากผบ.ลงแล้วตัวพี่ก็จะลงพื้นที่ด้วย
อืม แต่มันมีการจับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนเอาแม่ทัพภาคที่สี่คนนอกเข้าไปหรือเปล่ามันก็เลยเกียร์ว่างกัน
ก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะทหารทุกคนก็มีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะเพราะว่าจริงๆไอ้การปล้นอย่างนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกมันก็เคยมีมาแล้วนะครับ
อืม อืมแต่เขาทำกันเป็นระบบมันเหมือนกับว่ามีคนคอย ให้ข้อมูลทั้งในร้านทองทั้งเส้นทางการหลบหนีอะไรพวกเนี้ย
ก็ต้องสืบดูในรายละเอียดกันต่อไป
อืม
เดี๋ยวต้องฟังทางแม่ทัพว่าเขาจะว่ายังไงนะ
อืม
ก็เดี๋ยวให้ผบ.ท่านจะลง
ต่อมาปฏิบัติการการใช้ระเบิด นะพี่วีคนไม่อยู่ในกองกำลังอ่ะไม่ทำหรอก
อีกทีสิ
คนที่ไม่เคยปฏิบัติการในเชิงกองกำลังไม่มีใครทำครับปฏิบัติการแบบนี้
ไม่มีใครทำนะ ไม่มีนะ
แสดงว่าโจรเหล่านี้โจรหรือว่าปฏิบัติการของกลุ่มเนี่ย มันมีความเชี่ยวชาญกับปฏิบัติการทางทหาร
โอ้โหนี่รู้เลยนะ
นี่สายข่าว
คือเมื่อกี้
ยืนยันว่าอย่างนี้
ที่เราดูเส้นทางการวางหลบหนีวางตะปูเรือใบแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่ม
ครับ
รวมหมด20คนแล้วมีระเบิดเป็นลายทางตามเสาไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นปฏิบัติการของทหารนะครับ
เขาบอกว่าเป็นปฏิบัติการอาศัยช่องว่างของการเปลี่ยนคนเปลี่ยนทีมมาทำงานครับ
ครับ และท้าทาย
ใช่
ครับ
ประเด็นคำถามตอนนี้ในภาคใต้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครับ
ใช่กฎหมายพิเศษ
ฉุกเฉินแล้วมันมีปัญหาแบบนี้มันท้าทายไหม
อันแรกเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงเหตุใด ไม่สามารถสกัดกั้น
ใช่
หรือรู้มาก่อน ไอ้นี้มากกว่า
ครับ
รู้มาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์เพราะส่วนใหญ่ทางใต้เนี่ยเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเขาพอรู้มาก่อน
ถูก
แล้วก็วางเส้นสายไว้ในหลายจุดแล้วยิ่งรู้เลยว่าหนีไปเส้นทางมาเลเซียเนี่ยเวลาทำงานร่วมกับมาเลเซียเขารู้กันหมดนะ
ตอนนี้ไปจับได้แค่รถปิกอัพไปจอดไว้ที่สวนปาล์มครับ พื้นที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินร้ายแรงในเขตท้องที่นราธิวาสแต่ปฏิบัติการเกิดขึ้นที่นั่นการย้ายแม่ทัพไพศาลก็เป็นปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ
<laughs>
ยี่งอแหวงสุขิรินสุไหงโกลก มีการขยายพื้นที่ฉุกเฉินไปอีก3 เดือน
ครับ
ตั้งแต่ 20 กรกฎาคมถึง 19 ตุลาเป็นการขยายระยะเวลาเป็นครั้งที่ 81 ตอนนี้ถามว่าพื้นที่เหล่านั้นฉุกเฉินหรือไม่
ครับ
อย่าไปท้าทายอำนาจรัฐนะ
<laughs>
ปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายทั้งหมดในครั้งนี้ไปท้าทายอะไรท้าทายอำนาจของทหารครับ การโยกย้ายนายทหารรอบนี้เตรียม 26 ตท26 ขึ้นยกแผง
ถ้าบอกว่าท้าทายคือท้าทายเตรียม26ไหม
ใช่เอา
คำถาม
ผบ.ทบ.
ครับ
พนาแคล้วปลอดทุกข์ เตรียม 26 ครับ
ถูกต้องครับ
โยกย้ายรอบนี้ 1 ตั้งพลเอกชิษณุพงษ์ลอดสิริจากผู้ช่วยผบ.ทบ.ขึ้นเป็นรองผบ.ทบ.
26
เตรียม 26 ครับ แต่งตั้งพลโทอมฤตบุญสุยา
แม่ทัพ
แม่ทัพภาคที่ 1 ขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.พร้อมกับตำแหน่งพลเอกเป็น เตรียม 27 ครับอันนี้เตรียม 27 นะตท27 ตั้งพลโทณรงค์ฤทธิ์คำพีระ
ครับ
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.
เตรียมอะไร
เป็นพลเอกครับ
เตรียมอะไรครับ
เตรียม 26 ครับ
โอ้โหต่อไปครับ
ตั้งพลโทชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์ นะเดิมเป็นรองเสนาธิการขึ้นเป็นเสนาธิการทหารบกเตรียม
26
26 ครับ เขาเรียกปูด้วง
26
ต่อมา
ครับ
ตั้งพลโทวรยศเหลืองสุวรรณ รองแม่ทัพภาคหนึ่งขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งอันนี้เตรียม 28 ตั้งพลโทวีรยุทธ์ลักษิณ รองแม่ทัพภาคที่2เป็นแม่ทัพภาค2ขึ้นพลโทรองเติงเป็นแม่ทัพเติงเตรียมเท่าไหร่พี่วี
เป็น เตรียม26อีกแล้วครับท่าน
ตั้งพลโทวรเทพบุญยะ
ครับ
จากรองแม่ทัพภาคที่3ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่3อัตรา พลเอกครับเป็น อัตราพลโทครับ
ครับ
เป็นเตรียมเท่าไหร่
เตรียม26อีกแล้วครับท่าน
และตั้งพลตรีนรทิพย์พลอยนอกรองยูนครับรองแม่ทัพภาคที่2ไปเป็นแม่ทัพภาคที่
ครับ นี่ไง
4เตรียมเท่าไหร่
เตรียม26ครับ
คุณเห็นภาพไหม
โอ้โหนี่ครับ
แม่ทัพภาคที่4อีสานบินไปอยู่ใต้
ครับ
ที่ใต้มีรองแม่ทัพอยู่1พลตรีชาคริตอุจรัตนะ
ครับ
พลตรีกรกฎผู้โชติพลตรีเฉลิมพลขำเขียว นี่คือคนในทัพภาคที่4การท้าทายอำนาจทางทหารรอบนี้ของการปฏิบัติการพิเศษ ทะลุเข้าไปที่จุดอ่อนของกองทัพและการจัดวางกำลังพล ปฏิบัติการรอบนี้ผลจะออกมาอย่างไร รอลุ้นกันด้วยความระทึกครับอย่าท้าทายกองทัพครับ
การปล้นทองที่เกิดขึ้นโดยมีผู้ก่อการ 20 คน ถ้าดูแค่เรื่องของโจรก็อาจจะมองแค่เป็นเหตุการณ์ธรรมดา แต่ถ้ามองให้ลึกถึงการปฏิบัติการต่างๆ และการหลบหนีไปถึงชายแดนมาเลเซียนั้นต้องบอกว่าให้จับตาเรื่องความท้าทาย กองทัพ